ได้กลิ่นแล้วน้ำลายสอเลยนะ และยิ่งได้ทานเนี่ยนะเราจะรู้เลยนะว่าความหอมอร่อยเนี่ยนะคะอันนั้นมันแค่น้ำจิ้มแต่ถ้าได้ทานรสชาติของ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับช่องลำยองStory นะคะ วันนี้ลำยองStory อยู่งานพลุพัทยาค่ะ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆในพัทยานะคะ วันนี้จะพาไปดูว่ามีของกินของอร่อยอะไรกันที่เราจะมาพาเพื่อนๆไปถ่ายให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
รับรองว่า
โอ้นกกระทานะคะ อันนี้ขายยังไงนะคะ
35ครับ
3 ตัว 100เดี๋ยวประเดิมก่อน 3 ตัวค่ะ อันนี้เป็นร้านแรกเลยที่เรามาถ่ายกันนะคะ ในงานพลุพัทยาค่ะ มาขายทุกปีหรือเปล่าคะ มาปีแรกนะคะ ปกติขายที่ไหนหรือว่าขายตามงานคะ
ขายตามงานประจำปี
ขายตามงานประจำปีนะคะ วันนี้เตรียมมาเยอะหรือเปล่า <laughs> กี่ตัวกี่ตัวอยากรู้ <laughs> โอ้หลักพันตัว ขายหมดแน่นอน <laughs> โอ้ย อันนี้เหมาะเป็นกับแกล้มมากเลยนะ น่ากินมาก นกกระทานะคะ อันนี้คืออยู่หน้าเซ็นทรัลเลย ถ้าเพื่อนๆมานะคะ ถ้าพรุ่งนี้ยังมีอีก1วันใช่ไหมคะ ถ้าพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆมาก็สามารถที่จะมาทานร้านนี้ได้หน้าเซ็นทรัลเลยค่ะ
มีข้าวหลาม
โอ้ข้าวหลาม เอาข้าวหลามอีก3กระบอกก็ได้ค่ะ100ใช่ไหม
เขาบอกร้อยพี่เอาข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำดีพี่
เอาข้าวเหนียวดำดีกว่าค่ะ
ข้าวเหนียวดำ3อันเลย
ใช่ค่ะ
พริกไทยแล้วก็ย่างกระเทียมเนี่ย ได้รสชาติแล้วก็ได้กลิ่นได้ลิ้มลองนะคะรสของสมุนไพรค่ะมันเข้ากันดีนะคะกับนก
ร้านนกกระทานะคะ ก็เป็นนกกระทา มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ สูตรสุโขทัยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาที่ งานพลุนะคะ ยังมีอีก1วันค่ะ24 25นี่วันฝ้ายมาวันที่24นะคะ วันที่25เพื่อนๆสามารถมาได้นะ น่ากินมาก
และกลิ่นเครื่องสมุนไพรใส่จมูกน้ำลายไหลเลยค่ะยั่วยวนและยิ่งได้ทานนะคะเนื้อที่ พอดี เครื่องเทศสมุนไพรกระเทียมพริกไทย
คืองานเนี้ยฝ้ายแอบถามเขามาแล้วเตรียมมาเท่าไหร่เป็นพันตัวนะคะ งานนี้ น่ากินมากๆเลย
วันนี้มาลิ้มลองกันได้ตัวใหญ่ๆขายไม่แพงนะคะน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะเข้ากันดีจังเลยค่ะกับนกกระทาหันตัวใหญ่ๆหมักด้วยเครื่องปรุงเครื่องเทศสมุนไพร เครื่องนะคะและหมักนานนะให้ ตัวเครื่องปรุงเนี่ยเข้า ตัวนกแล้วก็เอามาย่างกันนะคะหอมนะคะแล้วก็ย่างกันเกรียมๆเหลืองๆแบบนี้เวลาโดนไฟโอ้โหยิ่งหอมค่ะและยิ่งรับประทานเนื้อจะนุ่มมากไม่เหนียวนะคะค่ะจิ้มนะคะจิ้มสูตรเด็ดของเราได้แล้วท่านจะติดใจและหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะเรื่องของความอร่อยต้องที่หนึ่งราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาให้ท่านได้ลองมาให้ท่านได้ชิมนะคะแวะกันเข้ามาเลยค่ะได้กลิ่นเดินตามกลิ่นกันมาได้ยินเสียงก็เดินตามเสียงกันมาเลยนะจ๊ะ
ยังไงนะคะถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ